ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี แต่ละปีมีกำไรทวีคูณ
สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมบิลลี่พศวัตรครับ แล้ววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในงานนะครับฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีบริษัท K Marketing World นะครับในงานนี้บอกได้เลยว่ามีเกษตรกรนะครับจากทั่วทุกภูมิภาคเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับที่จะมาแสดงนะครับผลิตภัณฑ์นะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับของแต่ละภูมิภาคให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในงานดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตามผมเข้ามาเลยครับ ครับขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บูธนะครับพืชผลการเกษตรของจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องมันสำปะหลังแล้วก็อ้อยมากเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรามารู้จักกับเกษตรกรกันดีกว่าครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมวินัยสาทองอินครับอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งกำแพงเพชรเนี่ยปลูกมันสำปะหลังเป็นอันดับสองของประเทศไทย
อันดับเท่าไหร่ครับ
อันดับที่สองครับ
อันดับที่สองเลยก็ว่าได้
ครับผมครับผม
ครับ
แล้วมันตอนนี้ที่เอาไปใช้กับปุ๋ยน้ำเอสเคก็ที่เห็นเนี่ยนะครับอย่างอยู่ข้างหน้านี้ก็มันเก้าเดือน
มันเก้าเดือน
เก้าเดือนไม่ได้ใช้เคมีเลย โดยใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า ในฉีดสองครั้ง
เขาบอกว่ามันสำปะหลังที่จังหวัดกำแพงเพชรผลิตเนี่ยที่เอามาในวันนี้เนี่ยเป็นพืชออร์แกนิกใช่ไหมครับ
ครับผมพืชออร์แกนิกครับ
แล้วพืชออร์แกนิกเนี่ยมันแตกต่างจากพืชทั่วไปยังไงครับ
ก็ของออร์แกนิกเนี่ยเราจะปลอดสารเคมีเลยครับปลอดสารเคมีเลย
ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับไม่ไม่มีเคมีก็มาเกี่ยวข้อง
ไม่มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ
ครับ ซึ่ง ปุ๋ยน้ำเอเคก็เราเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแต่เคมีที่เขาถ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีสารเคมีตกค้างก็จะเป็นพวกยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นตอนนี้มันของกำแพงเพชรปีนี้ไม่มีโรคเพลี้ยแป้งระบาดเนี่ยจะไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ได้ข่าวว่าที่ใช้ เอส เค เก้าเก้า หรือ เอส พี Organic เนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่มมากขึ้น
เปอร์เซ็นต์แป้งสูงเลยครับ
เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมแล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าจากเดิมเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เอส เค เก้าเก้า เอส พี Organic เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่เท่าไหร่แล้วหลังจากใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าช่วงนี้นะครับคือคือคือเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยจะอยู่ที่เกี่ยวกับน้ำด้วยถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยของเราก็จะสามสิบเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับเพราะมันเนี่ยถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นแป้งที่สมบูรณ์ นะครับเพราะว่าของเรานี่เคยเอาไปผ่านการเช็คมาแล้วแต่ว่าในช่วงหน้าฝนก็ยังได้อยู่
ในช่วงหน้าฝนก็ยังได้
ครับแต่ถ้าเป็นเคมีไม่ได้ครับ
ปกติเนี่ยเวลาปลูกมันสำปะหลังช่วงหน้าฝนเนี่ยผลผลิตก็จะได้น้อยใช่ไหมครับผลผลิตก็จะแบบ
อ่าครับไม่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 ใช่น้อยครับ
ได้
ถ้าเป็นปลูกผ่านแล้งอย่างอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้สี่เดือน
ผ่านแล้ว สี่เดือน
อันนี้ปลูกเมื่อเดือนเดือนเดือนกุมภา
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นช่วงกุมภามีนาฝนไม่ตกเลยกำแพงเพชรฝนไม่ตกแต่เราสามารถปลูกได้
อ่า
นะครับเราสามารถปลูกได้แล้วมันนี่เพิ่งจะโดนฝนเมื่อ
อ๋อ
เมื่อเดือนมิถุนายนนี่เองต้นเดือนมิถุนายนนี่เอง
แต่แต่บอกได้เลยว่าผลผลิตเนี่ยโอเคมาก
โอเคครับโอเคเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมจริงๆใช่ไหมครับ โอ้โห เห็นไหมล่ะครับว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยจากการที่ใช้ เอส เค เก้าเก้า แล้วก็ เอส พี Organic เนี่ยเป็นพืชออร์แกนิกที่มีผลผลิตสูงนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งจากมันสำปะหลังก็เพิ่มขึ้นผลผลิตก็เยอะขึ้นแต่บอกได้เลยว่ากำแพงเพชรเนี่ยนะครับไม่หมดแค่มันสำปะหลังที่ข้างล่างอ่าข้างหลังผมนี่นะครับก็เป็นอ่าอ้อยนะครับผมเรามารู้จักเกษตรกรนะครับที่ทำไร่อ้อยกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมวีระจาพวงศ์ครับจากอำเภอคลองขลุงนะครับ
ครับผม
จังหวัดกำแพงเพชร นี่อ้อยด้านหลังนี่ก็เป็นอ้อยที่ตัวนี้จะดีมากในฉีดครั้งเดียวนะฮะเป็นอ้อยพันตองหนึ่ง
เดี๋ยวขอหลบแป๊บนึงครับอ่าโทษนะครับ
อ้อยพันตองหนึ่งฉีดครั้งเดียวนะฮะ
อ่า
แต่ลง เพิ่งลงปุ๋ยไปแต่ว่า ดูผลผลิตแล้วนี่เป็นพันพันเก้าเจ็ดสองนะนี่ฉีดครั้งที่สองเมื่อสิบห้าวันที่แล้วครับแต่ลงปุ๋ยครั้งเดียวเหมือนกันแต่อายุตัวนี้เจ็ดเดือนครับ ครับ
ผลผลิตผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับเพิ่มมาก
แล้วก็ เรียกข่าวว่าไม่ยอมน้อยหน้ากับมันสำปะหลังเลยมันสำปะหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่ม อ้อยของเราก็เปอร์เซ็นต์น้ำตาลเพิ่ม
ก็มีซีเอสเพิ่ม อ่าน้ำ ซี เอส เพิ่มครับสิบเอ็ดครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่ถือว่าสูงนะแต่ต่ำต่ำลงมามากก็จะเป็นอ้อยที่ไม่ได้ใช้ของเอ่อ
สูง
เอส เค ฉีดครับพวกนี้ก็ตัวนี้น้ำหนักจะจะดีด้วยนะฮะตัวนี้กอกอนึงเนี่ยอย่างน้อยก็สิบสี่สิบห้าลำนะสิบห้าลำครับครับ
แล้วการเก็บผลผลิตเนี่ยเห็นอ่าทางสีอ่าทางจังหวัดอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเก็บก่อนกำหนดได้ด้วย
ได้ครับ
โอ้อันนี้บอกว่าใช้ เอส เค เก้าเก้า เนี่ยสามารถเก็บผลผลิตก่อนกำหนดแล้วผลผลิตเนี่ย
ครับ
ปริมาณมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่า
เอ่อ ถ้าปริมาณมากครับถ้าถ้าเราใช้ เอส เค นะครับถ้าผลผลิตเนี่ยปกติก็ น้ำหนักอยู่ที่ ไร่ละ ยี่สิบห้าตันนะครับไร่ละยี่สิบห้าตัน
ครับผมอยากให้พี่ลองเชิญชวนเกษตรกรนะครับที่ยังไม่ได้เคยทดลองปลูกพืชออร์แกนิกนะครับหรือว่าใช้ เอส เค เก้าเก้า เอส พี Organic เนี่ยมาลองใช้ว่าใช้แล้วดีจริงๆ
เกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของ เอส เค แล้วก็ เอส เค เก้าเก้า กับ เอส พี Organic นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีครับแล้วก็ให้ผลผลิต คนที่ยังไม่ใช้ต้องทดลองครับถึงจะเห็นผลนะ ทันตาของท่านเองครับ
ทันตาใช่ไหมครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านต่อไปดีกว่าว่าตรงเนี้ย อ่าหลังอ่ากำแพงเพชรเนี่ยครับ
ครับผม
รู้จักกับ เอส เค เก้าเก้า เอส พี Organic ยังไงครับผม
อ๋อนะครับก็คือในส่วนผมเองนะครับพินโยมหาสนิทนะครับก็เป็นผู้จัดการจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งดูภาพรวมเลยในจังหวัดกำแพงเพชรในเรื่องของอ่าชาวจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยรู้จัก เอส พี กับ เอส เค เก้าเก้า ได้อย่างไรก็คือว่าคือเปิดตลาดใหม่ๆเนี่ยสี่เดือนแรกเนี่ยเราแจกเราแจกให้ใช้ฟรีเลย ทุกอำเภอแม้กระทั่งทุกจังหวัดในประเทศไทยซึ่งเราก็โฆษณาโปรโมท อย่างเช่นรายการทีวีแล้วก็หนังสือพิมพ์ต่างๆแล้วก็ลงแปลงทดลองลงแปลงทดลองโอเคเก็บเกี่ยวได้ หนึ่งฤดูกาลอย่างข้าว สรุปว่าผ่านโอเคผ่านปุ๊บเราก็เปิดวางตลาดเลย วางขายเลยซึ่งโดยรวมแล้วของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับเป็นอ้อยเป็นมันซึ่งพืชเศรษฐกิจเลยนะครับอย่างข้าวเนี่ยแปลงที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกอำเภอ สิบเอ็ด สิบเอ็ดอำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมบอกได้เลยว่า แปลงอำเภอละยี่สิบแปลงซึ่งผลผลิตเนี่ยซึ่งเราจะไปทดลองให้คนละห้าไร่ ซึ่งเราได้คุยกับเจ้าของนานาไว้แล้วว่า ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะไม่ต้องใช้สักเม็ดเลยแต่ถ้าเอาของเราไปฉีดปุ๊บแล้วคุณเอาแอบเอาปุ๋ยเคมีมาหว่านเนี่ยก็คือเราจะไม่ไม่ดูแลต่อแต่เกษตรกรที่เราเอา ไปให้ทดลองเนี่ยก็โอเคเขาก็ยอมทำตามที่เราตกลงแล้วผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนะครับผมบอกได้เลยว่าออกมาแบบไม่แพ้กับปุ๋ยเคมี
เราได้ข่าวว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยยังแพ้เลยว่าพืชออร์แกนิกของเราเนี่ยปลอดสารพิษด้วยแล้วก็ผลผลิตเนี่ยได้เยอะเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำตาลเพิ่ม
ครับ ใช่ ถูก
ผลผลิตแบบว่าอ่าเก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดูกาลด้วย
ใช่เพราะว่าคือการเก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดูกาลเนี่ยคือยกตัวอย่างอย่างอ้อยอย่างสมมติว่าโรงงานอ้อยเปิดเนี่ยแต่ของเราเนี่ย คือมันมันต้องเก็บเกี่ยวก่อนที่โรงงานอ้อยเปิดแล้วเราเอาอาอายุของพืชเนี่ยไว้ต่อ ความหวานก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งอย่างสมมุติว่าเขาขุดกันหน้าแล้งอ่าถ้ามันแล้งจะจัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะดีแม้กระทั่งข้าวอย่างสมมติข้าวเอาเต็มที่อย่างสมมติข้าวสามเดือนเราอาจจะได้เกี่ยวอยู่ที่ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับสังเกตได้ว่าที่ใช้ เอส พี Organic กับ เอส เค เก้าเก้า เนี่ยใบธงของข้าวเนี่ยจะเขียว อ่าแล้วเมล็ดเนี่ยเหลืองมากเหลืองฉ่ำเลย เพราะว่าบาง รถเกี่ยวบางเจ้าบางบางบางรถเกี่ยวเนี่ยนะครับเขาเห็นข้าวเนี่ยมองไกลๆบอกเฮ้ยมันเกี่ยวได้แล้วเหรอ จนเจ้าของนาต้องบอกว่าไปดูใกล้ๆอ่าเนี่ยครับคือ การย่นระยะของ เอส พี กับ เอส เค เนี่ยผมบอกได้ว่าได้เลยว่าเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สุดยอดจริงๆใช่ไหมครับ โอ้บอกแล้วครับว่า เอส เค เก้าเก้า และ เอส พี Organic เนี่ยเป็นอ่าผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่นะครับที่ตอบโจทย์เกษตรกรไทยได้ทุกรูปแบบจริงๆเลย แล้วช่วงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเรานะครับมีโครงการดีๆนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยนะครับคือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับอ่าใช้ก่อนผ่อนทีหลังยังไงนะครับจะลดต้นทุนท่านได้ยังไง สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่า เอส เค กับ เอส พี นี่เยี่ยมจริงๆเลยใช่ไหมครับให้เกษตรกร confirm อีกทีครับ เอส พี เอส เค เยี่ยมจริงๆขณะนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาแอวเหนือกันดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โหบอกเลยว่าขออู้เป็นภาษาเหนือแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่พืชผลทางเกษตรของภาคเหนือแปดจังหวัดใช่ครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะกลางกับเหมือนเดิมก็ได้
อ่าเอากลางนะผมกลางครับ
กลางกับเหมือนเดิม นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พืชผลทางเกษตรของภาคเหนือนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าผลการเกษตรภาคเหนือนี้มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างล่ะที่ปลูกเป็นหลักเลยนะครับ
ครับ
ก็มีพวกข้าวพวกลำไยพืชผักต่างๆนะครับผลไม้ก็มีแตงโมมีอะไรพวกนี้ถั่วทุกอย่าง
ครับ
ข้าวโพดหวานข้าวโพดแป้ง นะครับ
ครับผม
หลักๆ
แล้ววันนี้นะครับที่เอามาออกบูธหรือว่ามาจัดในงานนะครับมีอะไรบ้างที่บอกว่าเด็ดเด็ดเด็ดจริงๆหลังจากที่ใช้ เอส เค เก้าเก้าเก้า เอส พี Organic หรือว่าพืชออร์แกนิกของเราเนี่ยอะไรที่บอกว่าเด็ดเด็ดจริงๆเลยครับ
ที่เด็ดจริงๆถ้าเราจะพูดถึงการลดต้นทุนเลยนะครับ
ครับ
ก็มีถั่วและมีแตงโมมีลำไยซึ่งวันนี้เอามาสามอย่าง
สามอย่างใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยเราจะมีคนให้ข้อมูล ในแต่ละตัวนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วตัวเห็นบอกว่าตัวถั่วและเนี่ยนะครับผมขอขอเจาะที่ถั่วและก่อนละกัน
ครับ อ่าได้ครับได้
อ่าถั่วและนี่เดี๋ยวใครจะเป็นใครให้ข้อมูลผม
อ่าผมเองครับผม
ผมเองใช่ไหมอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไรครับ
ครับผมเอง ครับ ผมป๋อง เอส เค เก้าเก้าเก้า นะครับเป็นทีมงาน เอส เค เก้าเก้าเก้า ของเชียงใหม่ครับผม
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจาะตรงที่ตัวถั่วและ
ครับ โอเคครับเชิญครับเชิญ
อ่า ขอหยิบแป๊บนึงนะครับผม
ครับขออนุญาตนะครับ
ตัวนี้คือเป็นถั่วและใช่ไหมครับ
ครับ
ตัว
อันนี้ครับผม
อ่าครับผมอ่าแนะนำเลยครับ
อันนี้เป็นถั่วและเบอร์สามนะครับเกษตรกรครับผม
อ่าเดี๋ยว ผมขอหยิบมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
อ่าหยิบหยิบเลยครับ นะครับ
นี่ครับโอ้
อ่า เขาเรียกว่าถั่วและเบอร์สาม ส่วนมากทางเหนือนะครับจะปลูกอยู่สองตัวคือเบอร์สามกับคาโอริ ตอนนี้คาโอริเนี่ยปลูกยากมากแล้วก็ติดฝักน้อย นะครับ ปลูกยากติดฝักน้อยแมลงกวนเยอะแต่ราคาดี ไม่เหมือนกับเบอร์สามแบบแปลงที่เอามาเนี่ยนะครับใช้ เอส เค ของเรา ครั้งแรกเราลองปุ๋ยอินทรีย์ก่อน นะครับพอหลังจากนั้นเราฉีดพ่นเลย สามรอบ แค่สามรอบนะครับ
เห็นบอกว่า
ครับ
หลังจากใช้ เอส เค เนี่ยก็เหมือนการบำรุงผิว หลังจากเราบำรุงผิวเราเนี่ยก็เหมือนบำรุงผิวให้ต้นไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าเมื่อกี้ถึงอะไรนะเซลล์เลย
เซลล์ครับถึงระดับเซลล์
โอ้โห
แข็งแรงขึ้นสามเท่าตัวพอแข็งแรง
สามเท่าตัวเลยครับคุณผู้ชม
ครับ ผนังเซลล์หนาขึ้นนะครับทนแรงได้ดี ทนความชื้นได้ดีทนความเครียดได้ดีทนแมลงได้ดี ครับเหมือนคนนะครับได้รับสารอาหารครบ โอเคสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันพอตัวนี้แข็งแรงปุ๊บแมลงก็ไม่กวนพอแมลงไม่กวนแล้วเป็นไงครับ ยาฆ่าแมลงเราใช้น้อยลง เอส เค นี่ ได้ประหยัด
ประหยัดด้วย
ครับประหยัดต้นทุนประหยัดเยอะมากครับอ่าผมยกตัวอย่างคร่าวๆถั่วและไร่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมเอาแต่ปุ๋ยนะไม่เกี่ยวยาฆ่าแมลงนะครับ
ครับผม
เอาแต่ปุ๋ยเนี่ยตั้งแต่ปลูกถึงเก็บเกี่ยวผมว่าต้องมีห้าหกกระสอบ ปรากฏว่านี่ไร่หนึ่งเราสเปรย์สองถังถังโยกนะครับสเปรย์แค่สองถังต่อไร่ถังหนึ่งต้นทุนอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าบาท
โหบอกได้เลย
แค่นั้นเองครับ
ต้นทุนต่ำ
ต่ำมาก
ผลผลิตสูง
ครับผม
แล้วแถมได้แบบส่งออกไปต่างประเทศด้วย
ปลอดภัย ครับปลอดภัยด้วย
โหบอกได้เลยว่าเยี่ยมสุดยอดจริงๆใช่ไหมสำหรับที่
ครับผมสุดยอดครับ ครับ
แต่ยังไม่หมดแค่ถั่วและเราบอกว่ามีตัวอื่นด้วย
ครับ ครับ
มี
ก็มีแตงโมมีลำไยเดี๋ยวต้องรบกวนทางคุณสมพรนะครับ
แตงโม ลำไย ได้ครับ
เป็นผู้จัดการลำพูนกับคุณอนุชาเนาะเป็นผู้จัดการแพร่
แค่
ครับให้ข้อมูลนะครับ
โอเคคนไหนครับที่จะลำพูนเอ่ยลำพูนก่อนดีกว่าลำพูนเนาะนี่บ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันผมอยู่ลำปางนะ
ครับผม
อ่าตอนนี้นะครับเกษตรกรที่ ลำพูนบอกได้เลยว่าเป็นจังหวัดที่ส่งออกลำไย
ลำไยเยอะเยอะที่สุด
เป็นระดับต้นๆของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่ใช้ เอส เค และ เอส พี Organic เนี่ยนะครับ
ครับผม
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับคือ ทุกสวนเกษตรกรทุกสวนนะฮะ คือตอบรับหมดเลยช่อลำไยของเราจะยาว จะยาวเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูครับ เนี่ยครับ
อันนี้คือกำลังกำลังลูกกำลังออกใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้เพิ่งได้สี่สิบวัน ฮะของลำพูนจังหวัดลำพูนนี่ตอนนี้คือดังสุดๆเลยเรื่องลำไย
ใช่ครับ
ที่ที่เข้าไปใช้ แล้วก็คือลูกจะสม่ำเสมอเท่ากันหมดฮะไม่มีลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกจะเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
แล้วช่อก็จะยาวรู้สึกว่าเป็นศอกเลยครับ
โอ้โห
ห้าสิบเซน
อ่า
ฮะ
หลังจากหลังจากใช้ เอส เค แต่เดี๋ยวผมขอถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับว่าที่เขาบอกว่าจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับผมใช้สารเร่ง
ครับผม
ใช้สารเร่งคือเคยได้ยินข่าวมาว่า
ครับ
เนี่ยลำไยจังหวัดลำพูนส่วนมากใช้สารเร่งแต่ช่วย confirm หน่อยได้ไหมครับว่าที่จริงอ่ะเกษตรกรของลำพูนเนี่ยไม่ได้ใช้สารเร่งแต่ใช้
อ่า ไม่ได้ใช้ครับ
เอส พี กับ เอส เค Organic เนี่ยที่ทำให้พืชผลออร์แกนิกเนี่ยปลอดสารพิษแล้วเจริญเติบโตเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ เนี่ยที่ที่เขาใช้กันคือสารเร่งจะไม่มีฮะ เพราะว่าจะใช้ เอส พี บวกด้วย เอส เค จะทำให้ลำไยสมบูรณ์ โดยไม่ต้องใช้สารเร่งเลยครับ
โดยไม่ต้องใช้สารเร่งเลย
ครับผม
ก็คือรับรองได้เลยนะครับท่านผู้ชมที่แบบว่าหาทานลำไยจังหวัดลำพูนนะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ของทางภาคเหนือเนี่ยที่บอกว่าสารเร่งเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้จังหวัดลำพูนนะครับ
ไม่มีครับ
ได้เปลี่ยนมาเป็นพืชออร์แกนิกแล้วนะครับพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเป็นแบบออร์แกนิกโดยการใช้
ครับผม
เอส พี นะครับ แล้วก็ เอส เค เก้าเก้าเก้า นะครับ ในการเร่งผลผลิต บอกได้เลยว่าปลอดภัยนะครับผลผลิตออกมาคุณภาพเยี่ยมใช่ไหมครับผม
ครับ ปลอดสาร ครับครับผม
แล้วตอนนี้จังหวัดลำพูนเนี่ยได้ส่งออกนะครับผลผลิตไปประเทศไหนบ้างและจังหวัดไหนบ้าง
ประเทศจีนฮะประเทศประเทศจีนนี่ต้องการคือประเทศหลักเลยเฉพาะประเทศจีนประเทศเดียวไม่พอส่งครับ
ประเทศจีน ไม่พอส่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห บอกได้เลยว่าผลตอบรับนะครับจากการใช้ เอส เค และ เอส พี เนี่ยสุดยอดจริงๆเลย
แน่นอนครับ
นะครับผม โอ้โห
ครับผม
และเดี๋ยวเร็วๆนี้เนาะที่บอกว่าเทศกาลลำไยของจังหวัดลำพูน
ครับใกล้ๆแล้วฮะ
ก็จะเริ่มใกล้ๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
นะครับผมใครนะครับที่ว่างก็อย่าลืมแวะเวียนนะครับ ไปเที่ยวจังหวัดลำพูน ไปเที่ยวงานเทศกาลลำไยของจังหวัดลำพูน แล้วไปชิมพืชออร์แกนิกกันนะครับผม
ครับผม
อ่าต่อไปบอกว่าลำไยไปแล้วถั่วแระไปแล้ว เห็นเนื้อแดงๆเนี่ยโอ้โห
ครับแตงโม
ฉีดสารหรือเปล่า
อันนี้
ต้องถามก่อน
คุณสม คุณ
คุณอะไรเอ่ยอ่ะ
คุณบอยครับคุณบอย
อ่ะ
มาช่วยกันครับ
คุณบอย
ไปด้วยกันไปด้วยกันนะ
คุณบอย
ไปด้วยกันนะครับอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม ครับผมอนุชาบุญบ้านนะครับผู้จัดการจังหวัดแพร่ครับ
ใช่ อันนี้คือผมต้องถามตรงๆเลยละกันว่าที่เนื้อแดงแบบเนี้ยคือเหมือนผู้ชมทางทีวีเขาจะถามตรงๆมาบอกว่าฉีดสารหรือเปล่าทำให้เนื้อสีแดงอย่างนี้ อันนี้ตอบไปเลยตอบตรงๆไปเลยค่ะว่าฉีดหรือไม่ฉีด
ถ้าได้ เอส เค กับ เอส พี นะครับสารเร่งติดสารไม่ต้องใช้เลยครับ
โอ้โห บอกได้เลยว่า เอส พี กับ เอส เค สารเร่งไม่ต้องใช้กันเลยทีเดียวนะครับ ได้เนื้อแดงๆแบบนี้เนื้อแน่นๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วแตกต่างจากที่ไม่ใช้ เอส เค หรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ใช้ปุ๋ยเคมียังไงบ้างครับ
ก็คือครับปกติแตงโมนะครับเราจะเก็บอยู่สามรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นไหนรุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง
นี่เป็นรุ่นที่สองปกติรุ่นที่สองเนี่ยน้ำหนักจะลดลง
น้ำหนักจะลดลงด้วย
แต่ของเราตอนนี้ครับอย่างที่เห็นลูกจะยังโตสม่ำเสมออยู่
ครับผม
แค่เท่ากับรุ่นหนึ่งแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนั่นหมายความว่าปลูกครั้งเดียวได้ผลสองครั้งดีไหมครับอย่างนี้
ปลูกครั้งเดียวได้ผลถึง
สอง
สองครั้ง
สองครั้งเลย
ครั้ง ครับ
แล้วน้ำหนักไม่ลดด้วยจากเมื่อก่อนที่บอกว่าบอกว่า
เพิ่มด้วยครับ
น้ำหนักเพิ่มด้วย
หนักเพิ่มหนักกว่าเก่าครับ
โอ้โห บอกเลยว่าจากจากเมื่อก่อนนะครับที่ปลูกครั้งแรกหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปครั้งแรกเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ ผลผลิตครั้งที่สองเนี่ยน้ำหนักลดลง แต่หลังจากที่ใช้ เอส เค เก้าเก้า เอส พี Organic เนี่ยครั้งแรกก็ว่าแล้วครั้งแรกก็ว่าเยอะแล้ว เก็บก่อนแล้ว ครั้งที่สองเนี่ยนะครับยังเพิ่มขึ้นน้ำหนักของผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ผลผลิตดีด้วยใช่ไหมครับ ถามถึงนิดนึงว่า อ่าผลผลิตดีแล้ว ต้องถามเกษตรกรส่วนมากจะถามเรื่องคุณภาพของดิน คุณภาพของดินเนี่ยหลังจากใช้ เอส เค และ เอส พี เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เวลาปุ๋ยนะครับเวลาพ่นแล้วลงที่ดินครับก็บำรุงดินด้วยมีธาตุอาหารครับ ดินก็จะร่วนซุยดี ตามธรรมชาตินะครับ
ตามธรรมชาติ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นถั่วแระนะครับที่เรานำส่งออกถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับรวมถึงลำไยนะครับที่เป็นพืชออร์แกนิกส่งออกประเทศจีน แล้วแตงโมนะครับเนื้อแดงเนื้อแน่นแบบนี้ ผลผลิตเก็บครั้งที่สองเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้น
เรากำลังเก็บรุ่นที่สามรองอยู่ด้วย
นะครับ เก็บรุ่นที่สามด้วย
รุ่นที่สาม
เหลืออีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ปกติรุ่นสามเขาจะไม่ได้ครับ
รุ่นสามไม่ได้ด้วย อันนี้เราได้ด้วย ผมอยากให้เชิญชวนเกษตรกรนะครับ ที่ช่วงนี้ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่นะครับ อยากให้เปลี่ยนมาเป็นพืชออร์แกนิก อย่างที่เราใช้กัน เอส เค กับ เอส พี เนี่ยอยากให้ลองเชิญชวนเกษตรกรทางบ้านดูครับ
เชิญเลยครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ใช้ปุ๋ยเคมีชนิดเม็ดนะครับมาตลอดระยะเวลาสี่สิบปีนะครับวันนี้ครับ บริษัท K Marketing World ครับผู้นำการเปลี่ยนแปลงวงการเกษตรไทยนะครับโดยเฉพาะ เอส เค และตัวใหม่นะครับ เอส พี Organic อันนี้สุดยอดกระแสตอบรับนี่มาแรงสุดๆนะครับใครที่ยังไม่ลองครับตัดสินใจวันนี้ลองได้แล้วครับ
โอ้โห ครับผมเป็นไงเลยครับสำหรับ เอส เค เก้าเก้า และ เอส พี Organic นะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผลผลิตที่ออกมาได้แบบโอ้โหส่งออกถึงต่างประเทศได้เลยนะครับเรานะครับยังมีนะครับโครงการดีๆนะครับที่คอยมาสนับสนุนเกษตรกรไทยนะครับคือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับสามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าใช้ดีใช้จริงแล้วบอกต่อนะครับช่วย confirm มาได้ไหมครับว่า เอส เค แล้ว เอส พี ใช้ดีจริงๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองทำพร้อมกันเลยนะครับ เอส เค เก้าเก้า เอส พี Organic เยี่ยมจริงๆครับผมก็เมื่อกี้หลังจากที่เราไปชมบูธต่างๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับนะครับผู้ที่คิดค้นนะครับนวัตกรรมเกษตรแนวใหม่ เอส เค เก้าเก้าเก้า แล้วก็ เอส พี Organic นั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับท่านนี้นะครับเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท อ่า K Marketing World จำกัดเลยก็ว่าได้นะครับผมงั้นเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้ หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย
ช่วงนี้นะครับเรามาพบกับกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับของบริษัทกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามารู้จักท่านกันดีกว่าครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมสยามรัฐป้านภูมิครับผมเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทเคมาร์เก็ตติ้งเวิลด์จำกัดนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีนะที่จะได้มาแนะนำ ธุรกิจของบริษัท
ธุรกิจบริษัท
รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะที่จะนำเสนอในจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ได้
ก่อนอื่นเนี่ยอยากแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับว่า
ได้งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอมาเจาะลึกเกี่ยวกับ เอส เค เก้าเก้า แล้วก็เอส
ครับ
พี Organic เลยแบบเจาะลึกจริงๆเลยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า
ครับส่วนแรกนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า เอส เค เก้าเก้าเก้า นะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดแรกของประเทศก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครทำมาก่อน
ครับ
นะครับ จากการที่เรานำเสนอให้กับเกษตรกรไปเนี่ยนะได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวและเราก็ไปได้รางวัลนะฮะชนะเลิศเหรียญทองนะฮะจากประเทศจีนมานะครับ
มีรางวัลการันตีแบบนี้นะครับ
ครับ
ถามนิดนึงครับว่า เอส เค เก้าเก้า เนี่ยมันผลิตมาจากอะไรหรือว่ามีแนวคิดยังไงถึงคิดผลิตตัวนี้ขึ้นมา
ครับ เอส เค เก้าเก้า ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เกษตรอินทรีย์แนวใหม่นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้ธาตุอาหารพืชบริสุทธิ์ รวมกับสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์นะครับผลที่ได้เนี่ยนะครับก็คือทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้นะครับ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปเพิ่มผลผลิตได้ประมาณ ห้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้เห็นบอกว่าเพิ่มผลผลิตแล้วก็ ลดต้นทุนการผลิตด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วเห็นมีข่าวแว่วๆมานะครับว่าจะเปิดศูนย์ เอส พี Center ด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
เอส พี Center เนี่ยเป็นเป็นแนวความคิดที่แปลกใหม่นะครับว่า ก่อนหน้านี้เกษตรกรเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะไปพึ่งบริการของรัฐได้อย่างเต็มที่
ครับผม
เราในฐานะเอกชนเนี่ยก็เลยจะสร้างศูนย์อำนวยความสะดวกให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมาขอสินเชื่อนะครับแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ที่บริษัทของเราได้นะครับครับ
ครับผมแล้วในงานนี้เห็นบอกว่ามีแปลน
มีแปลนให้ดูนะครับซึ่งเป็นภาพ
แบบ อ่า
ภาพนิ่งแล้วก็มีภาพสามมิติให้ดูด้วยนะครับ
ครับผม ได้รบกวนดรพาผมชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับเมื่อเดี๋ยวเราตามไปชมเลยนะครับว่า เอส พี Center นะครับที่จะจัดขึ้นนะครับในประเทศไทยเห็นบอกว่ามีมากกว่าสามร้อยสาขาเลยใช่ไหมครับ
สามร้อยสาขาครับตอนนี้เนี่ยเรามีคนจองเข้ามาแล้วประมาณยี่สิบสาขาด้วยกันนะครับซึ่งปลายปีนี้จะมีสองสาขาแรกนะครับตั้งขึ้นมาที่จังหวัดเลยแล้วก็ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับส่วนประกอบของ เอส พี Organic Center นะฮะก็จะเป็นพื้นที่คล้ายๆศูนย์ศูนย์อาหารหรือศูนย์ ศูนย์การค้านะครับย่อมๆนะพื้นที่ประมาณ สามถึงห้า ไร่นะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่ริมทำเลที่เดินทางสะดวกนะครับเกษตรกรสามารถมาใช้บริการได้นะครับในศูนย์ก็จะมีทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่แผนกปล่อยสินเชื่อนะครับ ให้เงินทุนหมุนเวียนกับเกษตรกรนะครับเป็นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆทางการเกษตร ในขณะเดียวกันก็จะมีศูนย์รับซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรกรมาขายครับ
อืมก็คือเป็นศูนย์รวมนะครับที่คอยตอบโจทย์เกษตรกรแนวใหม่
แบบครบวงจรเลย
แบบครบวงจรนะครับที่ต้องการปลูกพืชออร์แกนิก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วช่วงนี้นะครับพืชออร์แกนิกนี่ถือว่าบูมมาก
โอ้เป็นกระแสหลักของโลกเลยตอนนี้นะครับ
กระแสหลักเลยใช่ไหม
มูลค่าของเกษตรอินทรีย์โลกเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสามล้านล้านบาท แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งออกได้นะครับ มากนะฮะตามเป้าเราได้แค่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือ สี่พัน ล้านบาทต่อปีเท่านั้นแต่ทางศูนย์ออร์แกนิกของเราเนี่ยนะครับ มีเป้าหมายที่จะไปส่งออกเนี่ยปีหนึ่งให้ได้ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาท
โอ้โหสามหมื่นล้านเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้ว ด็อกเตอร์คิดยังไงครับกับช่วงนี้ที่อ่าประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้ก็ถามว่าบางธุรกิจหรือว่าบางตลาดบางตลาดแล้วเนี่ยที่เข้าสมาคมอาเซียนแล้ว
ครับ ครับ
อ่าเราจะนำ เอส เค เก้าเก้า และ เอส พี Organic เนี่ยเข้าอาเซียนด้วย
ตรงนี้เป็นประเด็นหลักเลยที่เราเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ก็คือว่าเราต้องการให้เกษตรกรนะครับสามารถแข่งขันกับประเทศในอาเซียนได้นะครับโดยการช่วยเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มคุณภาพของสินค้าเราให้ดีขึ้นครับ
แน่นอนครับ ถ้าเราต้องการแข่งขันกับสมาคมอาเซียน
ครับ
เกษตรกรของไทยเรานะครับ ก็ต้องปลูกพืชนะครับที่ต้นทุนการผลิตต่ำแต่ให้ผลผลิตสูง
ใช่ครับ แล้วก็มีคุณภาพสูงด้วย
แล้วก็มีคุณภาพสูงด้วยนะครับ
ครับ
รวมถึงเป็นพืชออร์แกนิกด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับต่างประเทศ
ถูกต้องครับ เขาต้องการ
ก็คือเขาจะ strict เรื่องเกี่ยวกับสารเคมี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรด้วย
ใช่ ครับ
นะครับ ก็อยากให้ดรนะครับ เชิญชวน
ครับ
ทางบ้านเนี่ยมาใช้มาทดลองใช้ บอกเลยว่าดีจริงๆ เอส เค เก้าเก้า แล้วก็ เอส พี Organic นะครับ
ครับ ก็ขอถือโอกาสนะครับเชิญชวนนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ต้องการปลูกพืชออร์แกนิก และก็ต้องการเงินทุนหมุนเวียนนะฮะต้องการผลิตภัณฑ์ดีๆไปใช้ในการเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยเพื่อที่จะส่งออกไปทั่วโลกได้ก็เชิญมาใช้บริการที่ศูนย์ของเราได้
ครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากเราจะมีศูนย์ที่คอยรองรับเกษตรกรแล้ว
ครับ
มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะตอบโจทย์เกษตรกรสมัยใหม่แล้ว
ครับ
เราก็ยังมีโครงการดีๆ ใช่ไหมครับ ที่จะ
ใช่ถูกต้องครับ
รองรับหรือว่า support เกษตรกรไทยด้วย
เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีความประโยชน์ที่ดีขึ้นนะครับปลดหนี้ปลดสินแล้วก็นะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถแข่งขันกับประเทศอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในสองปีข้างหน้านี้ครับ
โครงการนี้ที่ชื่อว่าโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
ใช้ก่อนผ่อนทีหลังครับถูกต้องครับ
เกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับผมแค่ท่านมีบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับถูกต้องครับ
ก็สามารถเข้าร่วมโครงการกับเราได้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สอบ ตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
โครงการเนี่ยจะมีตลอดเลยหรือว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่
อ่าอ่าสองเดือนจากนี้ไป
สองเดือนจากนี้ไปนะครับโครงการเรานะครับที่จะคอยสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยยุคใหม่
นะครับ ใช่ครับ
คู่กับนวัตกรรมการเกษตรแนวใหม่นะครับ เอส เค เก้าเก้าเก้า แล้วก็ เอส พี Organic นะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ข้างล่างเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมอย่าลืมนะครับแค่บัตรประชาชนใบเดียวของท่านอาจเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรของท่านได้เลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณดรมากเลยครับ
ต้องครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมที่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมางานครบรอบหนึ่งปีบริษัท K Marketing World จำกัดนะครับเห็นไหมเลยครับผลิตผลนะครับหรือพืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนนะครับที่ใช้ เอส เค เก้าเก้าเก้า หรือ เอส พี Organic นะครับพืชผลการเกษตรเนี่ยถือว่าส่งออกได้ถึงต่างประเทศเลยนะครับผมแต่ยังไม่หมดนะครับผลิตภัณฑ์ดีแล้วก็มาพร้อมกับโครงการดีๆนะครับที่บอกว่าใช้ก่อนผ่อนทีหลังโครงการง่ายๆที่ตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรไทยทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับปลูกข้าวนะครับหรือว่าปลูกพืชผลทางการเกษตรไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้แค่ท่านมีบัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบกับเงินอีกเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเวลาหมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะมีอะไรข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรหรือนวัตกรรมเกษตรแนวใหม่มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลดต้นทุน